สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ ช่างต้นอีแต๋นซิ่งครับ นี่พาเพื่อนๆมาดู งานตัดต่อพันธุกรรมอย่างลงตัวครับคันนี้ ก็งานเพิ่งเริ่มฮะ ดูแล้วก็วิจารณ์ได้ครับ ก็ติดตามไปด้วยครับ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับ ช่วงคานหน้าเป็นเป็นคานแหนบนะครับ เนี่ยคานแหนบ ช่างก็ หาตำแหน่งหาศูนย์หา center หาอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ ต่อไปก็จะทำกระบะครับผม ก็ไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะไม่แข็งแรงแข็งแรงแน่นอนครับ ใส่เหล็กดามเหล็กอะไรก็เชื่อมติดไว้หมดเลย นะครับ ดูไว้ช่างน้อยกำลังจะวาง ท้ายท้ายข้างหลัง ศูนย์กลางนี่ ศูนย์กลางแบ่งข้างเนี่ยไม่มีอะไร ไม่มีวิธีไหนที่ทำได้เป๊ะๆเท่าการดึงเชือกอีกแล้ว เนี่ยช่างมันจะดึงเชือกจากหลังมาข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ ทำข้างหน้าแบ่งศูนย์กลางคานหน้าเนี่ย เป๊ะแล้วครับ ทำตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ว่าที่อู่เขาจะหยุดวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์เขาจะหยุดเนาะ ช่วงไอ้นี่เป็น โอ้พวงมาลัยนี่แปลกๆนะนี่อยู่ตรงนี้ โอ้มันมีตัวเฟืองอยู่ตรงนี้ น่าจะหมุนอย่างนี้แล้วมันต่อแบบนี้เออ ดี เป็น power เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ power นะนี่พวงมาลัย power โอ้ดีเว้ย มันง่ายครับนี่ ง่ายแบบนี้น่าจะนั่งนั่งขับ เนี่ยนั่งขับบนเนี่ย ตรงกับแนวพอดีอะ ก็ รอติดตามครับว่าเขาจะเอ่อ แท่นวางเครื่องแท่นอะไรเขาจะวางตรงไหน ถ้าจะวางเครื่องก็น่าจะวางเอ่อ ข้างในนี้เลยหรือเปล่าเนาะ วางเครื่องข้างในเนี่ยที่นั่งก็จะอยู่ตรงนี้ที่นั่งคนขับ ก็ หรือยังไง แต่ว่ากระบะอยู่นี่เลยนะเนี่ย กระบะอยู่นี่ที่นั่งคนขับก็น่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า รอติดตามชมไหม ก็ เพิ่งขึ้นงานประมาณนี้ก็ยังดูไม่ออกครับ มีคันนึงช่างอ่านกำลังทำให้อยู่ครับ ก็ได้เกียร์ลูกสองมาวางแล้วคันนั้น คันนั้นติดเกียร์สองลูกครับ เอาไว้ขนงานหนักๆเลย เป็นเอ่อแหนบอยู่บนเลยนะคันนั้น โอ้ โอ้ แรงรถแรง เดี๋ยวไปดูช่างอันหน่อยอ่ะ คันนี้ก็รอเครื่องมาก็วางได้เลยนะเนี่ย นี่ครับ แหนบบนสองชั้นครับ ไม่ใช่สองชั้นหรอกสองตับ ตับหนึ่งก็ไว้อันนี้เชสซีตับหนึ่งก็เป็นตับบรรทุกเลย นี่ครับใส่เกียร์มาแล้วเนี่ย เกียร์ลูกสองครับ วางติดตั้งเรียบร้อยครับ ก็เป็นดำนะคันนี้ แต่ว่าทีนี้ได้ใส่กระบอกดำเลย ครับโอเค ปิดหน่อยครับปิด เป็นเหล็กก็ปิดได้หมดเลย ก็ จัดให้ครับ ครับก็คันนี้เป็น หกล้อดำอะเครื่องยนต์แล้วก็ช่างก็มาโป๊สีไว้แล้ว อันนี้ก็ยังไม่ได้ขัดครับอันนี้ขัดแล้วเนี่ย ขัดบางส่วนถ้ายังไม่เนียนก็โป๊เพิ่มกันนี่ โป๊เพิ่มขัดใหม่เอาให้เนียนนะ เอาให้เนียนกริบเลย เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ต่อครับ โอ้ถ้าภาพมันสะดุดก็ขออภัยด้วยนะครับ คันนี้คันนี้น่าจะ ไม่ใช่ดำ หรือดำไม่รู้ รอชมอะ นี่ แจ๋วแล้วแจ๋วเลยคันนี้ ข้างหลังก็จะมีช่างเอ็นทำอยู่คันหนึ่งครับแล้วก็ช่างสีทำสี เดี๋ยวดูช่างใหญ่ไม่มา ช่างใหญ่ไม่มา อ๋อเดี๋ยวพาไปดูคันข้างหลังหน่อยครับ อ่ะนี่ครับคันนี้ ช่างเอ็นกำลังทำไอ้ ที่ ติดมองกระจกหลังครับ ไอ้ดังเอาอะไรไปวางข้างบนเลย
ไง
นี่ไง นั่นแหละ
บ่ฮู้คือกัน
ฮะ ข้างๆด้วยนะใส่แล้วใส่ข้างๆด้วย ทำเป็นหนวดอะ ข้างๆทำเป็นหนวดอะ เนี่ย อีแตนครับ อีแตนทรงแบบ ทรงโบราณอะทรงดั้งเดิมอะนี่เป็นอย่างนี้เลย นี่แหละเขาเรียกว่ารถอีแตน เนี่ย ไอ้เอ็นกำลังทำไอ้ตัวนี้ เห็นไหมมัน ใส่ตรงไหนวะเฮ้ย นี่ไอ้ช่างอิน ใช่ไหม ก็ทำไมนี่มันจูๆนั่นมันยาวๆวะ โอ้อะไรอะนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเอาอันนี้ดีกว่า นี่ครับเอาอันนี้อันนั้นไม่เอาละนี่ ร้อนไหม นี่ครับอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่แหละระดับสายตาคนขับนะ หรือไม่ก็นี่แล้วมั้งโอ้ยไม่ใช่นี่ เออนี่ใช่ใช่ข้างบนเนี่ย เออนี่ เออใช่ถูกถูกต้อง แจ๋วเลย เชื่อมเสร็จแล้วนี่ อันนี้ไม่เอาแล้ว คนละช่างอ่ะช่างเอ็นบอกไม่เอาแล้วคิเร เดี๋ยวช่างสีจะทำสีคันรถพิกอัพนี่ฮะ นี่เอาสีอะไรดี เฮ้ยมีตู้เครื่องเสียงด้วยเว้ย ไม่เอาออกไป
ไว้ขายบนน้ำก็ได้ ไม่ได้มันจะขาย
เดี๋ยว หาหามากรถอีแตนที่ไม่ที่พื้นเรียบอะไรเลย เวลาถ่ายให้ดูส่งไปแล้วก็เงียบโอ้ ไม่เอานะแบบเนี้ย อ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อคลิปหน้าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ